สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวนะคะ สายน้ำพุ่งนะคะนี่นะคะขนาด สามสิบสาม มิลนะคะแล้วก็ความหนา ศูนย์จุดสอง มิลนะคะ รูนะคะสามรูนะคะระยะห่างของรูนะคะ สิบ เซนติเมตรนะคะความยาวของแต่ละม้วนนะคะสองร้อย เมตรนะคะวันนี้นะคะเราจะมาดูนะคะว่า ในการติดตั้งแล้วเวลาใช้งานมันจะพุ่งแรงขนาดไหนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ออนไลน์นะคะเดี๋ยวจะวางลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะคะ ไปดูกันเลยนะคะวิธีการติดตั้งนะคะว่าเขาติดตั้งกันยังไงนะคะ นี่นะคะเวลาต่อนะคะเขาจะต่อสายไอสายเมนนะคะ ต่อออกจากวาล์วปีกผีเสื้อตรงนี้นะคะนี่นะคะ ก็จะเป็น สายเมนใหญ่นะคะนี่นะคะก็จะต่ออย่างนี้แล้วก็ไปสิ้นสุดตรง ตรงโน้นเลยนะคะ อันนี้สำหรับแปลงปลูกผัก ปรุงแปลงปลูกผักนะคะสามารถใช้ได้นะคะเพราะว่ามันน้ำมันจะพุ่งแรงนะคะแล้วก็ทั่วถึงนะคะตรงนี้นะคะท่านใดที่ต้องการปลูกผัก ก็ใส่ใช้ตัวนี้ได้นะคะเพราะว่ามันจะ ทำให้น้ำพุ่งกระจายไปทั่วนะคะ ถ้าเป็นสายน้ำหยดนี่ก็จะอีกประเภทหนึ่งนะคะตัวนั้นก็จะประหยัดแต่ว่าตัวนี้มันจะทำให้น้ำกระจายแล้วก็ทำให้น้ำได้ทั่วถึงพืชผักของเรานะคะ นี่นะคะ อันนี้นะคะเป็นวิธีการต่ออ่าสาย คืออันนี้ต่อมาจากสายเมนแล้วนะคะอันนี้เป็นจุดสิ้นสุดนะคะเราก็จะมาต่อ เข้าตรงนี้นะคะนี่นะคะอันนี้คือปีกผีเสื้อนะคะวาล์วปีกผีเสื้อนะ อ่าข้อดีในการต่อตรงนี้ก็คือเวลาน้ำน้ำมัน ท่อมันตันหรืออะไรเราก็สามารถเปิดล้างล้างตรงนี้ได้นะคะ ล้างท่อไม่ให้มันตันนะคะนี่นะคะ ล้างสายยางไม่ให้มันตันเนาะ นี่ค่ะเวลาติดตั้งก็ สวมตัวนี้ใส่นะคะ แล้วมันก็จะล็อก สายไว้นะคะ นี่นะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ ล้างสายได้นะคะนี่นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยววางลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะคะ ถ้าไม่มีตัวปีกผีเสื้ออันนี้เราก็สามารถเอามามัดอย่างนี้ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้มันก็จะ มีข้อเสียก็คือเวลาเราจะล้าง สายยางอะไรเราก็ต้องมามาแก้มัดตรงนี้เนาะมันก็ไม่สะดวกเท่าไหร่แต่ว่าตรงนี้เราก็สามารถเปิดปิดแล้วก็ล้างสายได้เลยนะคะนี่นะคะ นี้เรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะคะ แล้วเราไปดูนะคะว่ามันจะพุ่งแรงขนาดไหนนะคะไปดูกันนะคะ